เงียบจัง
เวลานี้มันไม่มีใครดู
เงียบเงียบ วันนี้ มาทำอะไรกันมากินกาแฟมาดื่มกาแฟ
นี่พี่คุยกับใคร
คุยคนเดียว ไม่มีใครดูก็คุยคนเดียว
ออก
มีหนึ่งคนเข้ามาดูแล้ว
ออกแนวเหงาอ่ะ
สวัสดีครับหนึ่งท่านที่เข้ามาชม
รุ่น รุ่นใหญ่ใจเปลี่ยว
ไม่รู้จะทำอะไร สวัสดีครับบาบายาก้า <laughs> ขอบคุณนะครับ
คือถ้าเขาไม่ดูไม่มีใครดูเลยนะ
ใช่ต้องขอบคุณหนึ่งคนที่เข้ามาดู ผมกับไอ้คนข้างๆเนี่ย
เอ้ยอย่ามานับ นับตัวเองคนเดียวพอ
สวัสดีครับ8คนนะครับ
อืมไม่น่าเชื่อคุณดูแปลกคน
คนดูทั้ง8คนนะครับวันนี้ มาเดินเล่นดูของ ที่
ห้ามบอกที่
แถวๆเนี้ย <laughs> เห็นไหมผมไม่ นี่มีมันพากอยู่ตลอดเวลาเลยอิสระทางความคิดไม่มีเลย
ห้ามบอกสถานที่
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของเรา
มาดื่มกาแฟครับวันนี้ผมมาดื่มกาแฟกัน พูดคุยกันนะครับนานๆทีจะได้มาไลฟ์กัน
ใครอยากมีอะไรอยากถามพี่ตั้มไหมครับ
<laughs> คนข้างๆนี่ใครครับโอ้ไม่น่าถามอะครับ
เป็นจิตสำนึกของพี่ตั้ม ผมอะเป็นจิตสำนึกของพี่ตั้ม
ติดสำนึก
ถ้าไม่มีผมนะป่านนี้เขา ไปไหนตอนไหนแล้ว
คนข้างๆก็ไอ้คนที่ชอบบัฟผมอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมคลิปล่าสุดเนี่ย มีแต่คนบอกว่าผมโดนรังแกผมโดนอะไรก็ไม่รู้
คลิปล่าสุดคือคลิปที่มีน้ำตาล
ใช่
คลิปนั้นคือโดนรังแกเหรอ
ใช่ก็มีคนมาพูดอยู่เหมือนกันเนี่ย
คุณทำตัวเองทั้งนั้น
ใช่ปะ ผมทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย
พูดแล้วเสียงเหินนะ ใครทำไม่มีใครทำคุณทำตัวเองทั้งนั้น
แล้วเวลาจะตั้งใจทำให้เสียงเหินไงก็ทำไม่ได้นะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ฝนยังไม่ตกนะวันนี้ปกติเวลานี้เป็นเวลานัดหมาย
เอ้พี่ตกลงเราต้องเอา ใบปอไปต่ออยู่วะเนี่ย
<laughs> ว่าทำไมพูดเรื่องนี้ยังจะวกกลับมา
ไม่ถามเฉยๆเอาไม่ต้องพูดดิ ถามเฉยๆยังไม่รู้เนาะ
ยังครับยังไม่ได้เป็นเอกฉันท์ แต่หวังว่าพวกเราก็คงจะได้มีข่าวดีๆมาบ้างเนาะ <laughs> โอ้ยเขาไม่ได้อยู่ช่องนั้นแล้วครับตอนนี้เขาไม่มีช่องอยู่ เขาแล้วแต่แล้วตอนเนี้ย เขาอยู่ช่องอะไรนะตอนนี้
เวิร์กพอยต์ครับ
Workpoint ครับ Workpoint
วันนี้
วันนี้อย่าลืมดูเขานะครับ
วันนี้ 1 ทุ่ม1 ทุ่ม
1 ทุ่มใกล้อวสานแล้วใช่เปล่าอย่าง
ยัง
ช่วงนี้เราสองคนจะว่างๆหน่อยนะ จะว่างๆนิดนึง
ผมไม่ว่างนะผมทำงาน ผมทำงานนะ
เออผมมาว่างเขาไม่ว่างผมว่าง ช่วงนี้ข่าวมันทำให้ ว่างนะครับไม่ได้ทดสอบไม่ได้ อืม ทำอะไรเลย สักเท่าไหร่ นะครับ
ช่วงนี้มีแต่เรื่องไม่ค่อยดีนะพี่เนาะ
ก็ อืม มันเป็น
ทั้งในบ้านเราทั้งต่างประเทศเนาะ มีแต่ข่าวแย่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันก็ อืม ก็ต้องอยู่กับมันไปอะเนาะปรับตัว
อยากให้มีข่าวดีบ้าง
เช่น
เช่น อะไรก็ได้อะที่เป็นข่าวดีไม่ต้องเป็นของข่าวดีของเราก็ได้อะ
อืม ก็คิดอย่างนั้นนะ
อ่ะถ้าไม่พูดถึงเรื่องความรุนแรงของเรื่อง โลกเราอะ
อืม
พี่รู้ไหมว่าตอนนี้ที่แอนตาร์กติกาดอกไม้บาน
หืมไม่รู้อะ
เออ
เหรอ
ในรอบ100
เพราะ
ปีอะ
เพราะ
เพราะน้ำแข็งมันละลายไง
อ่าฮะ
โลกมันร้อน
อ่า
แล้วแม่งมีดอกไม้บานขึ้นใน บนที่ที่เคยเป็นหิมะ
อือหือ
ซึ่งตรงนั้นไม่เคยมีดอกไม้
อืมอ๋อใช่
เหมือนจะดีแต่ไม่ดี แสดงว่าโลกแม่งร้อนขึ้น
น้ำก็จะเยอะขึ้น
น้ำแข็งหิมะก็ละลายเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วน้ำแข็งมันละลายพอที่จะให้มีสิ่งมีชีวิตเป็นพืชเนี่ยมันเจริญเติบโตได้แสดงว่าอุณหภูมิแม่งลดลงเยอะมาก
อืม เอออันนี้คุณพูดหน่อยสิครับผม <laughs>
พูดถึง พูดอ่ะผมพูดเรื่องหิมะอีก
อ่าโอเค
อันนี้เรื่องนี้ผมไม่อยากพูด
ครับ
แล้วก็หิมะ กลายเป็นสีชมพูไว้พี่
ว่า
ได้ดูข่าวปะ
เพราะ ไม่ได้
เพราะว่ามีเชื้อราชนิดหนึ่ง
อืม
ที่มันเจริญเติบโตในหิมะ แล้วเปลี่ยนสีหิมะ ไอในเชื้อราชนิดเนี้ยมันมีตัวมันอะมีสีชมพู
อืม อืม
แม่งหิมะก็เลยเป็นสีชมพูหมดเลยเป็นหิมะสีเลือด
อืม อืม
ซึ่ง ไอเชื้อราชนิดเนี้ยมันจะเจริญเติบโตได้ในอุณหภูมิที่มันไม่ต่ำมาก
อืม
หมายความว่าอุณหภูมิที่ขั้วโลกเนี่ย มันสูงขึ้น
อืม
ทำให้แม่งมีสิ่งมีชีวิตอีกหลายพันที่ไม่เคยเจริญเติบโตได้อะกำลังโต
อืม
แล้วพี่ลองคิดดูว่า
เออ
มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่แม่ง เป็นอันตรายกับมนุษย์ที่มันถูกแช่แข็งไว้อยู่
อ่า อ๋อเออเป็นไปได้เออเป็นไปได้
นึกออกปะ อย่างสมมติมีแบบเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคเชื้อราอะไรสักอย่างที่แม่งถูกฟรีซอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วทำอะไรอันตรายมนุษย์ไม่ได้เพราะว่ามันถูกแช่แข็งอยู่ไง
อืม
ตอนนี้อุณหภูมิมันเปลี่ยนแล้วมันละลายแล้ว
อืม
เดี๋ยวแม่ง จะต้องมีโรคระบาดใหม่ๆเกิดขึ้น
อืม
ไม่กับมนุษย์ก็กับสัตว์แถวๆนั้นได้รับผลกระทบแน่ๆ ซึ่งไม่รู้ว่าอะไร
อืม <chuckles> คนรักอ่าใช่ครับ พวกเราเจริญนะครับพวกเราจริงๆแล้วพวกเราอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างมีความคิดอยู่แล้วเนาะผมเชื่อว่าอย่างนั้นเนาะ อย่างที่นิวพูดอย่างเมื่อกี้
แต่ผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มพี่นะเดี๋ยวผมไปรวม <laughs> ผมไม่อยู่ในกลุ่มพี่ ถ้าใช้คำว่าพวกเราคือพี่ตั้มคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับผม
ผมวันก่อนผมดูเรื่องของ อะไรล่ะความคิด ในยุคเนี้ย เหมือนกับว่าตอนเนี้ยมันมีเหมือนมีโลกอยู่สองแบบแบบหนึ่งก็คือ
โลกสองใบอย่างเงี้ยเหรอ
เออสองแบบผมเรียกสองแบบแบบหนึ่งก็คือโลกในชีวิตจริง กับอีกแบบหนึ่งก็คือโลกในเนี้ยในสื่อออนไลน์นี่แหละเราเรียกอย่างนี้ดีกว่า
ในโซเชียลนะ
ในโซเชียลคือในโซเชียลเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นกันเยอะๆก็คือเดี๋ยวเนี้ย นิ้วมันเร็ว
อืม
มันเร็วกว่าความคิดบางทีเราแค่คิดในใจนะแต่นิ้วมันเผลอพิมพ์ไปแล้วมันก็จะมีผลที่ตามมาค่อนข้างเยอะเนาะอย่างที่เราเห็นกันบางทีอาจจะไม่มีอะไรแต่เผลอพิมพ์ไปแล้ว แล้วมัน
มันเผลอไม่ได้นะพี่พิมพ์เนี่ยมันต้องตั้งใจพิมพ์นะ
อืม ก็อาจจะพูดอย่างนั้นนั่นแหละ
มือลั่นอย่างเงี้ยเหรอ พิมพ์แล้วแต่ไม่ได้ตั้งใจจะลงแล้วกด ลงเงี้ยเหรอมือลั่น
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะผมคิดอย่างนั้นนะ บางสาเหตุ บางคอมเมนต์บางโพสต์อะไรเงี้ย อาจจะแบบ
คึกคะนองมากกว่าผมว่าใช้คำว่าคึกคะนอง
ก็เป็นไปได้อะก็เป็นไปได้จะคึกคะนองไหมก็เป็นมันเป็นหลายอย่างนะ
คึกคะนอง สมัยพี่ตั้มหนุ่มๆนี่คึกคะนองวะ
โอ้ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ผมยังเขียนจดหมายหากันอยู่เลยตอนผมหนุ่มๆหนุ่ม
อ๋อเออใช่ใช่ส่งจดหมายจีบสาวเงี้ยเหรอ
ๆส่งจดหมายจีบสาวแล้วก็พัฒนามาหน่อยก็เป็นอะไรนะ
เออ
แท็กลิงก์โฟนลิงก์
เป็นไร เพจเจอร์เพจเจอร์
เออเพจเจอร์แล้วก็ค่อยมาอะไรนะ PCT
เออ PCT
เอ อเห็นไหม แต่เดี๋ยวนี้มันทุกอย่างมันเร็วขึ้น มันเร็วขึ้น
มันครึ่งครึ่งกลางๆนะมันรหัสไปเลย
อืม
ผมจะเสียงก็พอ
ครับ คุณจะได้พูดได้เต็มที่ใช่ไหม
อืมเขาก็รู้อยู่แล้ว มีใครมี15 คน อันนี้มีอะไร ไม่มีงานทำกันเหรอครับ หยอกหยอกหยอกหมายถึงว่าอยากถามอะไรพี่ตั้มไหมครับ อยากถามข้อมูลอะไรที่แบบ ถ้าพี่ตั้มตอบได้พี่ตั้มจะตอบ
นี่
แต่ถ้าตอบไม่ได้
ผมให้ดูเนี่ย
ก็ข้ามไปนะ
เห็นไหมไม่ได้โชว์นิ้วกลางเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกว่าหลายๆคน ที่ฝึกเยอะๆนะครับเนี่ยมันจะมีแบบเนี้ย นั่น
ไอแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นจาก กล็อกนะ
เหรอเฮ้ย
ใช่
เหรอ
มันมีชื่อด้วยนะพี่
เหรอ
เออมันมีชื่อเลยเรียกเลยว่ามันเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ
อ๋อเหรอ ไหนนะ ครับ
วันนั้นผมเพิ่งฟังน้องปั้นพูดอยู่อะไอตรงเนี้ยมันเรียกว่ากล็อกอะไรสักอย่างกล็อกฮัม หรืออะไรสักอย่างที่เป็น
อืม
นิ้วที่ด้านจากการ ยิงปืนกล็อก
อ๋อเหรอ
เออไอเนี้ย <laughs> เกิดจากปืนกล็อก
เกี่ยวเหรอว่า
ยี่ห้ออื่นไม่เป็น
เหรอ
เออ
ไม่รู้สิ
แต่ถ้าจะแก้ก็อย่างที่พี่ตั้มบอกคือไปควานนะไปควานโก่งไหล่ขึ้น
อืม แล้วนี่อันนี้ล่ะอันนี้เนี่ยนี่อันนี้ผมก็เป็น อันนี้ผมก็ได้
อันนี้ไม่ใช่แต่ถ้าตรงเนี้ยคือจากกล็อก
อันนี้เป็นเนี่ย อืม แต่ถ้าคว้านคือ ทำให้มันสูงขึ้น มันก็จะไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้
แต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้คือผมจะรู้สึกว่าไอเนี้ยอันเนี้ยมันคือจุด mark ของผมที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามัน grip สมบูรณ์มัน grip perfect ถ้าเจ็บ ถูจนเจ็บอันเนี้ยใช่แต่ถ้าถูไม่เจ็บอันนี้ไม่ใช่
เนี่ยไม่ถูกไม่เจ็บแล้วด้านแล้วปูดเป็นกระดูกออกมาแล้ว
อืม <laughs> ปูดหมดแล้ว นะครับ
แต่ไหนขอดูนิ้วแบมือดิ เนี่ยมือแบบลูกคุณหนู
ใช่
เนี่ยมือลูกคุณหนูเนี่ย
มือลูกคุณหนู อ่าใช่ไง
ฝึกไม่พอ
อืมฝึกไม่พอ
ฝึกไม่พอให้มือให้ดูอ่ะอย่างเงี้ยฝึกไม่พอ
อ่ะ ครับ
ยังเขาเรียกว่า ยังอยู่เลเวลแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่อนดอยอยู่
อ่อนดอย
อ่ะเนี่ยอยากให้ดูเลเวลที่แบบ ที่ advance แล้วป่ะ advance อ่ะดูมือคน
อ่า
level advance เห็นไหม
เอออันนี้ไม่ได้ฝึกยิง
เห็นความด้านป่ะ
ไม่ได้ฝึกยิงปืนนะครับเพราะ
ผมก็ไม่ได้บอกว่ายิงปืนคุณพูดอะไรคุณพูดได้เหรอในไลฟ์ห้ามพูดนะ
เออ เออขอโทษครับยิงปูน
นี่ดูมือเห็นไหม
อืม
นี่
อืม
คนที่แบบ สู้ชีวิตไงใช้แรงงาน
ผมรู้เขายกนู่นยกนี่ออกกำลังกาย
เขาใช้แรงงานไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวดูมืออามือเทียบมือกันเห็นเลยอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
นะ
ผมไม่ได้ผมจับอย่างอื่นผมจับอย่างนี้
จับ <laughs> รีดนมวัว
<laughs> เออผมรีบเอาผมจับอย่างนี้เท่านั้นเห็นไหมจับอย่างนี้เท่านั้น นี่
ผมถามว่าคนดูได้อะไรจากคลิปนี้ ไม่มีสาระอะไรเลย
ก็เนาะมาพูดคุยกัน
อืม
ในแบบสบายๆครับไม่รู้ว่า
แล้วคลิปนี้จะอัพลงไหมเนี่ยหรือว่าจะล
อัพลงอัพลงไปเถอะ
งเลยเหรอ
ลงไป
มันจะเปลืองเน็ตคนอื่นเขานะลงคลิปแบบไม่มีสาระอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เปลืองเน็ตเขานะพี่ตั้ม จริงๆพูดอะไรมากไม่ได้ไงไม่พูดดีกว่า
ใช่แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไร
เออ
ก็ได้แต่ หวังว่า ฝนตกแล้วมันจะชำระล้าง
ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรง
อืม ครับ เนาะ
อืม
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อ่ะอัปเดตอาการพี่ตั้มหน่อยดีกว่านะ
อืม
เป็นไงบ้างอาการป่วยของพี่
จริงๆจริงๆเพื่อนๆหลายคนทราบหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมเป็นอะไร
อ่ะนอกจากเบาหวานความดันแล้วเนี่ยพี่ตั้มเป็นอะไรครับ
ครับ จริงๆผมเป็นโรคตับนะเป็นโรคตับ มันไป level ของตับแข็งที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่เพราะว่า
เออ มันเกิดจากอะไรพี่
มันเกิดจากไวรัสครับ ไวรัสตับอักเสบ
ไวรัสที่มาจากทั่วโลกแน่ๆเลยผมว่าเนี่ยน้ำแข็งละลายไงไอ้ไวรัสตัวนี้มันก็เลยมาเล่นงานพี่ได้
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
อืม อะไรเนี่ย ใครเนี่ย
FC
อ่านไม่ทัน ของใน FC ใน TikTok นะ
ใน TikTok ครับ
อ๋อที่คุณไปคุยกับเขาไว้นะ
ครับ
เรื่องคอร์สยิงปืนน่ะเหรอ
<laughs> แล้วคุณจะพูดทำไมอ่ะคุณไม่ให้ผมพูดแล้วคุณจะไปพูดทำไม
อ๋อ อ๋อเรื่องคอร์สสอน
อ่าครับ
คอร์สนี่เราพูดได้นะพี่
พูดได้นะ
เราพูดได้เรื่องคอร์สเนี่ย
อืม
แต่เราสอนเฉยๆแต่เรายังไม่ลงรายละเอียดอะไรเยอะแล้วกัน
อืมเราสอนแล้วก็จริงๆอ่ะเราอ่ะอยากจะมี moment แบบชวนเพื่อนๆที่ติดตามเราเนี่ย มาทดสอบกับเราด้วยนะจริงๆอ่ะอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
คือเราสองคนอาจจะทดสอบไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ
แต่ตอนนี้รอให้ปกติก่อน
อืมรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะครับ
รอให้ชัดเจนรอให้
อืมให้ชัดเจน
ชัดเจน
แล้วตอนนี้ก็อยู่กันแบบ ระมัดระวังตัวกันครับระมัดระวังตัว อะไรเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงอะไรเรารับฟังไปก่อนเนาะยังไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรเยอะนะครับค่อยๆ ผมเชื่อว่าทุกคนพยายามแก้ไขปัญหานี้กันอยู่นะ
อืม
อืม อ๋อโอเคเมื่อกี้พูดถึงอาการผมเป็นตับแข็งนะครับเป็นตับแข็ง
ครับ เกิดไม่ได้เกิดจากการดื่มสุราด้วยเพราะพี่ตั้มไม่ดื่ม
ไม่ได้เกิดจากการ ผมไม่ดื่มนะครับผมไม่ดื่มแล้วก็ไม่ได้สูบบุหรี่ด้วย
เออ เออแล้วเลิกดูดกัญชายัง
<laughs> เลิกแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เพราะเพื่อนผมเลิก
อ่ะ
<laughs> เพื่อนซี้ผมเลิกไปคนแล้วเพื่อนซี้ผมหนีไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วด้วย
เออ
เออ นะครับก็เลย
อ่าก็คือแล้วจริงๆมันมาจากสาเหตุอะไรพี่
ไวรัสตับอักเสบบี
เออ
นะครับแล้วก็คือผมเข้าใจว่ารักษาหายไปแล้ว
อืมคือเคยแสดงว่าเคยมีอาการแล้วใช่ไหม
เคยเป็นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับพอตรวจเจอก็รักษาปกติฉีดวัคซีนนู่นนี่นะปรากฏว่ามันยังซ่อนอยู่
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งมันโผล่มาด้วยอาการที่มันหนักหนาสาหัสนะครับ
มันมีอาการยังไงพี่ รู้สึกพี่จะยังมารีวิวกับผมอยู่เลยนะ
วันที่
วันก่อนที่จะมีอาการ
เราสอนด้วยกันด้วย
เออใช่ใช่
วันนั้นนะเราสอนด้วยกัน
อืม
ผมจำได้วันอาทิตย์นั้นนะสอนด้วยกันแล้ววันจันทร์ผมไม่ไหวแล้ว
ร่วงเลยอ่ะ
ร่วงเลยร่วงเลย admit เลย admit หนักเลย นะครับดังนั้น ผมจะบอกว่าความไม่แน่นอน ของร่างกายเราอะครับ
อืมตอนนั้นพอรู้ข่าวว่าพี่ตั้มเข้าโรงพยาบาลเนี่ยผมก็พยายามแบบจะหาทางยืมช่องมาเป็นของตัวเองอยู่นะแต่ว่า
ครับ ทำไม่ได้
เออก็พยายามหาทางไง
เลเวลยังไม่ถึง
ดูนี่ดูมือซะก่อนเลเวลเนี่ย
เลเวลยังไม่ถึง
ดูความโหดของมือผมเห็นไหม
อืมไม่ได้พัฒนาในเรื่องที่ควรพัฒนาไปพัฒนาอะไรก็ไม่รู้
ออกกำลังกายไง เนี่ยแล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่พี่ตั้มป่วยเนี่ยเพราะว่าทำงานหนักสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง
ครับ
ก็ควรจะออกกำลังกายได้แล้วไหม
ก็ออกไง
ก็ควรจะออกกำลังกายได้แล้วนะผมว่า อะไรอ่ะ
ใจเย็นๆครับเรื่องมาตรการณตอนเนี้ย เราก็ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นช่วงเนี้ยมันแรงจริงอะนะครับสถานการณ์นู่นเนาะที่เขาโดดร่มกัน <chuckles> ที่ต่างประเทศเนาะ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยอะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกผมเชื่อว่าพวกเรามีภูมิคุ้มกันด้านความดีกันทุกคนนะครับ มันจะทำให้
เอาบอกตรงๆนะว่าไม่คือ พอพูดเรื่องความเชื่อเรื่องความดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันดูไม่น่าเชื่อ <laughs> บอกตรงว่าดูแม่งไม่น่าเชื่อถือพี่
ก็ คือ งั้นตอนนี้พวกเราก็ระมัดระวังตัวกันครับทำตัวให้น่ารักพวกเราทำตัวให้น่ารัก
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมล่ะก็ทำอะไรให้มันถูกต้องให้มันหมดทุกอย่าง
อืม รีวิวช่วงนี้ผมก็เงียบนะเห็นไหม อาจจะเงียบๆลงไปบ้างเพราะว่าก็เข้าใจอะครับเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่าง ทุกอย่างมันมีสองด้านเสมออะครับ มันมีด้านขาวด้านดำสวัสดีครับ ครับเราก็อยู่อย่างมีความสุขนะ เดี๋ยวไว้สถานการณ์ดีขึ้นเราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับทำกิจกรรมร่วมกัน สักวันหนึ่ง กำลัง โอ้โฮถ้าอันเนี้ยอันที่พิมพ์มาเนี่ยครับ อะไรครับชื่ออะไรนะอะไรคาแว็กนะ อันเนี้ยผมบอกได้เลยดีมาก ที่พี่มองอยู่เนี่ย CR 920เนี่ยดีมาก เพราะล่าสุดวันก่อนเนี่ยเห็นว่า ใบญาติไม่ออกแล้วหลุดไม่ถึง1ชั่วโมงก็มีเจ้าของเลย
อ๋อเห็นเห็นร้านเทเวศเขาลงอยู่
ใช่ไม่ถึง1ชั่วโมงไปแล้ว มันเป็นอีก
สำหรับคนที่มีใบพร้อม
ใช่ๆๆเพื่อนผมเองด้วยผมรู้ด้วยเพื่อนผมเองเพราะว่าวันนั้นเจอกันแล้วเขามาหาตัวนี้อยู่แล้วจังหวะที่เขามีใบอยู่แล้วเขาก็เลยเสียบได้เลย นะครับก็แอบอิจฉา
แต่อยากได้ตอนนี้ผมว่าน่าจะลำบาก
ใช่ ใช่สำหรับคนที่มี หลายๆใบก็จะลำบาก
หมายถึงว่าคนที่ยังไม่ได้ใบก็ยากในช่วงนี้แล้วก็คนที่มีใบแล้วก็ไม่มีของเพราะว่าร้านสั่งมาไม่ได้
บาง อ๋อไม่ เมื่อคืน อาใช่ๆต้องรอเลยอะเมื่อคืนโทรคุยกับน้องคนหนึ่ง ทราบอัปเดตมาว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยหรือมีไม่ถึง5เนี่ย
อืม
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่แต่ถ้าคนที่ เกิน5ไปแล้วตอนนี้ระงับเลย
อืม
ระงับเลยนะครับ เพิ่งได้อ๋อ
ก็นั่นแหละปัญหาคือไม่มีร้านไหนมี
อืม จริงๆไม่มี
มีเหรอมีร้านที่มีอยู่เหรอ
ไม่มี
ก็เห็นมีแค่ร้านเซเว่นร้านเดียวนะไม่มีร้านอื่นมีปะ
อืม ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเข้ามา จริงๆตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าผมชอบเป็นการส่วนตัว
ราคาไม่แพงราคากลาง
อืม ใช่ราคากลางๆแล้วก็ ถือว่าคุ้มอะเนาะ
ๆเออ
คุ้มราคาแล้วก็ความเชื่อถือได้จริง
อืม
ๆก็อดทนรอกันหน่อยนะครับคิดว่าน่าจะมี น่าจะมีเข้ามา เห็นว่ามีตัวที่เป็นอีกตัวหนึ่งตัวใหม่ล่าสุดที่เหมือนมี
คอม
comp ครับถ้าเป็นตัวนั้นน่ะ perfect perfect จะยิงง่ายมาก นะครับ
เห็นที่น้องป้านเอาไปรีวิว ตัวนั้นน่ะ
แต่ตัวนั้นเป็นตัวยาวไม่ใช่ตัว CR ตัวเล็ก
เอาตัวเล็กมีคอมด้วยเหรออ๋อเหรอเคยเห็น
มีตัวเล็กมีคอม อืม ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณที่แวะมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ผมก็มาพูดคุยกันสองคนนี่แหละไม่มีใครคุยด้วยหรอกคุยกันสองคน
อืมผมจะกลับบ้านก็ไม่ให้กลับ
อืม
เหงา <laughs> รุ่นใหญ่ใจเปี่ยว
ไม่เกิน
ใครเป็นเพื่อนใน TikTok เขาทักมาได้นะครับเขาชอบคุยกับคนใน TikTok พี่ตั้มอะครับชอบพูดชอบคุยชอบตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใน TikTok
ใน TikTok ตอนนี้คือปัญหาคือใน TikTok เขายังไลฟ์ไม่ได้เขาก็เลยมาไลฟ์ใน YouTube ก่อน ถ้า TikTok เขาไลฟ์ได้เขาไม่มาไลฟ์
ครับ
YouTube ไม่เสียเวลาหรอกครับ
โอเค นะ ครับ
<laughs> ไม่มีอะไรจะแก้ตัว
ไม่มีอะไรจะแก้ตัวมันคือความจริงทั้งหมด
ขาดอีกเท่าไหร่ TikTok จะไลฟ์ได้
400
อืมก็เนี่ยบอกดิบอก FC ใน YouTube หน่อย
เฮ้ยผมจำชื่อ TikTok ผมอ๋อ ลองเข้าไปดูนะครับกันตั้มนะครับ TikTok ผมชื่อกันตั้ม
อากันตั้มเหรอพี่ผมเข้าใจผิดมาตลอดว่ากันตุ้ม
อ่ะใช่ป่ะ กันตั้ม
<laughs> เออนึกผมนึกว่าพี่ตั้งชื่อ TikTok ว่ากันตุ้ม
ลองเข้าไปติดตามผมในกันตั้มดูนะครับ ด้วย
ตัดสายทิ้งด้วย
ทำไมตัดสายทิ้ง
นี่คือธุระสำคัญป่ะ
ไม่หรอก โอเคมีโทรศัพท์เข้ามา
มาเหอะเราก็จะแยกย้ายกันแล้วครับ
ครับโอเคครับ
เดี๋ยวอัพคลิปนี้ลงไว้เนาะอัพคลิปนี้ลงมาให้ดูเล่นๆนะใครแบบว่างๆเบื่อๆเน็ตเหลือๆก็เข้ามา
ครับผม
นั่งดูนั่งเล่นได้ครับ
ครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ